ยัง เวฟ กดดิ เข้าแล้วกด แตกต่างกันปะล่ะ ไหนมานี่ดิ มานี่มานี่ เนี่ยถ้าคิดธรรมดา ยิงทีละนัดอันเนี้ย ถ้ายิงรัวๆ เฮ้ยไปดูกระสุนอะ มันก็แตกต่างกันนะ ไหนเอามาดูดิ คิดตัวนี้ก็ คิดตัวนี้มันลั่นเร็วกว่า ดูดิ มานี่ก่อน เนี่ย ยิงดิยิงใส่ตัวเนี้ย ให้หมดแม็กเลย เฮ้ยทำไมมันกระจายวะ เออลูกมันกระจายนะ เนี่ยมันกระจาย เวฟ ไม่เห็นพูดเลยเนี่ย กำ ฆ่าตัวตายฆ่าตัว ปืนของตัวเองก็แรงกว่านะ เนี่ย ยิงทีละนัดเนี่ย เวฟเล่นปืนอะไรเวฟ ฉีดน้ำอะไรอะ30 นัดไม่โดน เอาปืนนี้มานี่ ลองเล่นหน่อยดิ เฮ้ย <coughs> มันไม่จำกัดลูกเหรอเวฟ เวฟ เห็นเงียบมานานละ เมื่อกี้นัดวะเนี่ย อัดคลิปอยู่ ไม่ได้อัด ไม่ได้อัด โอ้ย มันยังไงอะปืนเนี้ย เนี่ยที่พี่เล่นอะ ลูกไม่จำกัดเหรอ เฮ้ยแต่ว่ามันเด้งอะ เอามาเล่น อ๋อ ตกลงว่ากูจะเล่นปืนอะไรวะเนี่ย อันนี้เอามา ก็เสียคือ กระสุนหมดเร็ว ใช่ปะ นี่ไง โอ้ย ต้องชำนาญดีกว่าปืนเนี้ย ปืนนี้โคตรไม่ดีรีวิวทำไม ไม่น่ารีวิวปืนนี้เลย เอ้า นึกว่าพอแล้ว โอ้โคตรไม่ดีอ่ะปืน โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โคตรมหาดีด โอเคจบคลิป